เออเดี๋ยวตีกลองสักสามนาทีดูดิจะสนุกต่อได้ไหม <laughs> เมื่อกี้เราร้องเพลงสำหรับ คนที่อยู่ในเจนเดียวเราไปแล้วนะฮะ ต่อไปเพลงนี้เนี่ย มอบให้ วัยรุ่นทั้งหลาย เพลงนี้ชื่อว่า มันคือความรัก ฉันเองก็งง ถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นานแล้วเราก็ห่างหายกันสักพักหันไปที่ไหน ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว อะดึกดึกยิ่งเหงาอาจจะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ว่าไงเธอมันคือ เธอมันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจเธอมันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายฟ้ารักคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน ไม่เคยสัญญาไม่เคยพูดว่ารักเลยหัวใจเจ้าเอ๋ยไม่เคยคิดไกลกว่านั้น ไม่ทันเท่าไร ก็เพลอก็ห่วงหาก็ผูกพันถึงคราห่างกันเพิ่งรู้ว่าใจตัวเอง อ้าวดึกดึกยิ่งเหงาอาจจะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนอยู่ในใจ เธอมันคือความ ฉันเองก็ เธอมันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจเธอมันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายฟ้ารักคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน ได้ขอเสียงคนมีความรักหน่อยเร็ว ดึกดึกยิ่งเหงาอาจจะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ เธอมันคือ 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 ก็คงจะ เฝ้ารอคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา เธอมันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงเธอมันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจเธอมันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา บอกรักมา Hey! Woo!